สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีครับผมประชาชนนะ วันนี้ผมนำคณะลูกศิษย์จิตอาสามาตัดผมฟรีเพื่อประชาชนนะครับลดค่าใช้จ่ายให้ชาวบ้าน ทุกวันเสาร์นะแปดโมงเช้าถึงเที่ยงโดยประมาณนะ มีลูกศิษย์ลูกหานะครับมากันหลายคนนะรวมทั้งจิตอาสาด้วย ครับ
ขออนุญาตนะคะ
วันนี้เช้าวันที่ยี่สิบแปด เป็นวันเสาร์นะมกรา
เจ็บ
สองห้าหกหกนะครับ
แน่นไปไหมคะ
ตอนนี้เดี๋ยวผมจะสอนนะครับนักเรียนช่างฟิวส์ สมุทรปราการนะครับเดินทางมาจากบ้านตั้งแต่ตีห้าเลย มาดูนะครับ นะครับตอนนี้ก็ ช่างฟิวก็กำลังนะครับ รองคอด้วยกระดาษพันคอนะ ป้องกันเศษผมหล่นลงพื้นนะครับลงลง ใส่ที่คอลูกค้านั่นเอง อ้าวทีนี้เอาปัตตาเลี่ยนกับหวีใหญ่มาเลย อ่า สอบถามลูกค้าดิว่าลูกค้าจะตัดผมทรงอะไร
ลูกค้าจะตัดผมทรงอะไรคะ
รองทรงครับ
รองทรงต่ำหรือสูงคะ
สูงครับ
สูง
เอาลองทรงสูงสั้นเลยนะลุงนะเอา ทีนี้เราก็เริ่มลุยเลยครับเอาหวีสไลด์ขึ้นเลยครับ ตัดนะครับหยอดน้ำมันหรือยัง
หยอดแล้วค่ะ
อ่าลุยเลยจ้าลุยเลย เธอก็ นะ หวีหวีใช่ไหมหวีหวีลงมาเนี่ย จุดเถิกอยู่ไหนจุดเถิกเขาอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยจุดเถิกเขาอยู่นี่แล้วก็แบ่งจุดเถิกลงมาเออตรงนี้เอาไว้ซอยผมใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
เอาไว้ซอยเนี่ยซ้ายขวาเนี่ยเอาไว้ซอย นะ เห็นไหม จุดเถิกอยู่นี่ใช่ไหมจุดเถิกอยู่นี่ รู้แล้วใช่ไหมทีนี้ ความสูงของกรอบทรงอยู่ระดับไหน
อ่า
หนึ่งหน้าหวีใหญ่ใช่ไหมเนี่ย
ประมาณใหญ่
มันจะต่ำจากจุดเถิกลงมาประมาณสักสองนิ้วใช่ไหมเนี่ยระยะกรอบทรงเนี่ยอยู่ตรงนี้ ฐานความสูงเนี่ยแล้วก็ต้องมีการเลี้ยวลงใช่ไหม
ค่ะ
กรอบทรงอยู่นี้นะอ้าวลุยเลยจ้า จับหวีให้ถูกนะจับให้มั่นคงให้แข็งแรงด้วย จับให้มั่นคงมาแหละ สไลด์เลย ตัดเป็นรูปตัวอะไร
ลูกพับค่ะ
ลวดเลยจ้ะลวดจนเลยนั่นแหละ นั่นแหละ ยังยาวอยู่ เอาใหม่ยังยาวอยู่ตัดไถ ไถ เออมันสั้นๆหน่อย เขามาหาความสั้นนะเธอวันนี้เอาไป ตัดก็บิด ง้างหวีกลับเล็กน้อยใช่ไหม
ค่ะ
เออนั่นแหละ เกินหวีใช่ไหมตัดทุกจังหวะ ไปเลย เออแล้วก็มีอะไรเอาใหม่ทำเอง ง้างหวีกลับด้วยจ้า เออนั่นแหละ อืม แล้วก็นอนหวีสไลด์ขึ้นไปเลย บิดหวีออก เล็กน้อย เลื่อนหวีขึ้นเอาใหม่ หนึ่งอะไร
หนึ่งแนบค่ะ
ตักให้ ใช้หวีตักให้ผมไปอยู่ในหวีแล้วค่อยตัด นั่นแหละ นั่นแหละ ดี ไกด์ไลน์อยู่นี่ นั่นแหละเคลื่อนหวีขึ้นเลย ดีเคลื่อนขึ้นเลย เอาใหม่ตักใหม่ ดี ตัวนี้ไม่สวยรอยหวี เห็น guideline มันไม่เชื่อมกันไหมเนี่ย ไปรอยหวีเห็นไหม ตัดให้เชื่อมกับ guideline เอาใหม่มันไม่เชื่อม มันยาวไป โอเค ไล่ใหม่ ไล่ใหม่อีกมันไม่เนียน เอาเลยจวดจวดขึ้นไปเลย ทำไมไม่บิดผมออกบิดปลายหวีออกก่อน ตักแล้วบิดปลายหวีออกแล้วค่อยไถ ไถ อืม ได้ไหมไถ เอาสไลด์ขึ้นมา อืมเอาทำนี้ อืม เอาทับ อ่ะนั่นแหละไป หนึ่งแนบสองยกด้วย นั่นแหละรัวขึ้นไป เอาใหม่ไม่สวย ไป เอาใหม่ ไปเลี้ยวตรงนี้มันยาวอยู่เนี่ย สไลด์ใหม่ ค่อยๆไป สไลด์เร็วแล้วผมมันไม่อยู่ในหวีก็เท่านั้นน่ะ ผมต้องอยู่ในหวีถึงจะสไลด์ได้ นั่นแหละ ดี หนาอยู่สไลด์ออก ปาดเลยหนึ่งแนบสองยกทำรอยเลย เอียงหวีเอียงหวี เออตรงนั้นเอียง นั่นแหละ ทำดี นั่นแหละ สไลด์เลย แนบหนึ่งแนบสองยกเลยเร็วกว่า นั่นแหละ หนึ่งแนบ สองยก สามลอยลอย เอาใหม่ไว้ใหม่ เอาใหม่ ไม่สวย มันยังยาวอยู่ไม่สวย อย่ากดหวีดิกดหวีเธออย่าไปกระแทกลงไปดิ ลอยลอยนิ่งๆมือนิ่งๆมือซ้ายนิ่งๆ ตอนที่เธอไถลงไปเนี่ย มือซ้ายนิ่งๆเออไถอ่ะ เออลึกลง เอาเอาใหม่ อืมเอาใหม่มันยาวอยู่เนี่ย เอา ลงไปนั่นแหละ บิดหวีกลับด้วยทุกจังหวะเลย แนบหนึ่งหนึ่งก็หนึ่งก็บิดกลับ สองก็บิดกลับสามก็บิดกลับบิดกลับทุกจังหวะ เออ นั่นแหละเอาไปค่อยๆไป มันยาวอยู่กรอบทรงอยู่นี่ ต่ำยังต่ำอยู่กรอบทรงอ่ะ ไถ ค่อยๆลอยขึ้นหวีขึ้น เอาใหม่ นั่นแหละเออเอาตัวนี้ยาวนิดนึง ยาวก็ลอยๆใช่ไหมลอยๆลอยๆแล้วปาดออก ไถ ค่อยๆ เออ นั่นแหละขึ้นไปลงมา ไปไปเลย เอียงหวี ไถ ใช่ไหม จวดเลยขึ้นไป เอาใหม่ทำเอง เอียงหวีตัด ค่อยๆไล่ขึ้นไปใช่ไหม ค่อยๆไล่ไป ตัด หนึ่งโยก เป็นรูปพัดอ่ะ
มาหนู
ตัดสินใจไปเลย เอาใหม่โยกรูปพัดดิพับหูลง พับหูลังแล้วตักพับพับหูลงแล้วตักไม่ให้เต็มหวีแล้วตัด อืมแล้วค่อยๆโยกค่อยๆโยกมาค่อยๆโยก มุมซ้ายดิ ซ้ายซ้ายหมดเลย ซ้าย ตักให้มันเข้าไปอยู่ในหวีไถ เออ แล้วนอนหวีสไลด์เลยนอนหวีสไลด์ขึ้น หนึ่งแนบสองยกสามร้อย หวีลากลงมาเลยลากลงไปหมดเลย หวีลากลงไปให้หมดเลยเลยกรอบทรงแล้วตัดทิ้งเลยใช่ไหมเอา เอาปาดเลย เลยรอยหวีปาดเลย มันยาวอยู่ ปาดทิ้งเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยกรอบทรงปาดเออเนี่ย ปาด ใช่ไหมเนี่ยมันยาวเลยกรอบทรงก็ปาดออก ใช่ไหมเนี่ย เอาไป เนี่ย เนี่ย ตัดเนี่ยตัดเนี่ย เนี่ยค่อยๆโยกใช่ไหมเนี่ย โยก ใช่ไหมตัด ใช่ไหมเนี่ย ตักบิดออก ใช้มุมด้านซ้าย ซ้ายแล้วก็อะไรขวาขวาเห็นไหม คว่ำหวีลงไถออก นี่ไถ อ่ะ ลองโยกดิลองโยกปล่อยพัดดิโยกพัดให้ดูดิ โยกดิ ซ้าย ซ้าย แล้วก็ขวา เออขวา นั่นแหละอ่ะพอ เก็บนี่เลย เก็บ จุดข้อจรเลยเนี่ยตวัดเลยตรงนี้ ใช่ไหมเก็บเลย เก็บเลย เดี๋ยวเราใช้เบอร์หนึ่งช่วยอย่าเยอะนิดเดียว อย่าเยอะนิดเดียวนิดเดียวใช้มุมนิดเดียว พับหูไปข้างหลังที อืม พับหูไปข้างหน้า ไถไฟ ตัด ใช่ไหมตรงนี้ เก็บตีนผม คว่ำหวีลง คว่ำหวีลงคว่ำหวีหวี ไม่ได้คว่ำปัตตาเลี่ยนทำไมล่ะผมไม่ได้ฟังซึ่งนี่คว่ำอย่างนี้แล้วไถใช่ไหม ไถอย่างนี้ค่ะเร็ว เลยหวีตัดออกเลย ยังยาวอยู่
แรกลองกดมาไม่ถึงว่าขึ้นไม่เลยวะ นะ แล้วทำไมอ่ะ
ตัวนี้มันยังไม่สวยยังยาวอยู่
เฮ้ยโดน
ลอยลอยหวีปาดออก
ผมก็โดนผมอ่ะเขาโดน
ตัวนี้ไล่อีกให้บางเลยนี่
รอเนี่ยนะ
มันยังไม่บางไม่พอ
ผมมีมันมีสาม มีสามหกสองก่อน ได้หนีไป
ไปไป
เดี๋ยวจะมาทำอะไรตัดหัว
พอ ไป ไปทางนู้นไปทางนู้น
เออได้เลย
เก็บตีนผมบอก
เออ แต่ฉันต้องให้ตัดหัวออก
นั่นแหละ ข้างล่างตวัดทิ้งเลยตวัดทิ้งข้างล่าง
เบนซ์คันนั้นที่เราจะไปเอาแล้วนะ เจ้าของมันมา ของหมูไปขายเขาจะ
ไป ความดีลง
เจ้าของหมูทั่วนี่รวยนะ เจ้าของหมูขายของเขาหมายเลย
เดี๋ยวตรงนี้เก็บตรงนี้ให้มันบางนิดนึงมันหนาไปหน่อย ลอยลอยหวีปาดออกเลย เออนั่นแหละ จับหวีให้ถูก ขึ้นพลิกลง นั่นแหละ หวีลงมาเลยข้างบนหวีลงมาเลย เลยขอบทรงปาดออกเลย
ป๋าขอยืมเงินหน่อยจะไปดาวหัวใหม่หัวเก่าไม่เอาแล้ว
นั่นแหละ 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 ยังยาวอยู่ ยกปาดออก นั่นแหละ พอ ตรงนี้ยาวอยู่เนี่ยเอียงบีเข้าไปดิ เดี๋ยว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  ตรงนี้พอยาวอยู่ ใช่ไหมเนี่ย
ได้หยอดใส่ตู้เลย
ใช่ไหมเนี่ย รูปพัด หนึ่งอะไร สอง สาม สี่หรือจะสไลด์ขึ้นมาเลยได้เลย สไลด์ขึ้นไปเลยใช่ไหม ตัวนี้ยาวไปเนี่ย
ยาว
ปาดออก
ตาไปไหนอ่ะ
ยาวอยู่ ใช่ไหมปาดออก
ถ้าเห็นตรงไหนว่างก็ตัดเลยช่างเขาเยอะแยะ
โอเคไหมเอาหวีลองฟันเบอร์หนึ่งมาช่วย
แป๊บเดียว บอกตัดไปเลยหัว
อ่ะเก็บเลย ตวัดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลย ไถประมาณสักขึ้นไปสัก นั่นแหละ
จองไหม
นั่นแหละไถ เลี้ยวซ้าย ซ้าย ตรง เลี้ยวขวา พับหูมา โอเคไหมตวัดเลย ไปลงชื่อลงลงชื่อเคยมาตัดแล้วไม่ใช่เหรอตามไปลงชื่อตามตามกติกา อ่ะ อ่ะเดินมาตวัดมาเดินมาเดินมา เดินมา ไป เลี้ยวใช่ไหม ไป ใกล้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  เออไปเลี้ยวเลย เอาพอแล้ว เอากรรไกรมาซอยเลย
ตรงนี้ใช่
หมับไหม ไม่มันสั้นไป
ตรงนี้
คือตัดเท่านี้ก็ก็เธอก็ช่างตายพอดีเลย ขมับอยู่ไหนขมับอยู่นี่ใช่ไหมเนี่ยแค่เนี้ยแค่เนี้ยก็พอเนี่ย
คำนี้ อ๋อนิดเดียว
เออสั้นไป แค่นี้เอาตัดเลยตรงๆเลย
นะ
ไม่ต้องคีบไม่ต้องคีบ
นั้นนะนะ
ตัด
ตัดเลย
ตรงที่
ตัด
ไปถูกไหมเนี่ย บ้านยายอ้อยอ่ะ
ใช่ไหม
ยืนมาอีก
ถึงวงเวียนนะ พอเดี๋ยว
มันตมันหมดที่ไหนนะมันไม่หมด
รถพระเขาก็จะบอกให้
ตัดไหม นั่นแหละ ตัดเร็วเขย่าเขย่าขยับกันไกลเร็วๆหน่อยเร็วๆ แคบแคบแคบเลยแคบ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 เลย เออ นั่นแหละ
ค่ะเอาไงต่อ
อ้าวหวีหากรอบทรงด้านข้างหวีเลยคือกรอบทรงตัดเลยตัดตรงๆเลย
ใช่
ตัดเลย ไม่มีก็ข้ามนะ มีไหม นั่นแหละไปคีบต่อไปเลยคีบต่อไปเลยอย่าอย่าอย่าปล่อยมือ หวีคีบมาแล้วตัดเลย นั่นแหละ นั่นแหละเอาก้าวขามาก้าวขามา
เหมือนจะไป
เดินก้าวมาเดินมา
เออดึงไปเถอะ
ตามกรอบทรงเลย
แหม
ต่ำๆนะยืนกรอบทรงมาเนี่ย เดินมา เดินมาเดินมา ลุงนี่กี่ร้อยครับเนี่ย สองร้อย ดีนะ ผมมีปัญหาเรื่องรองช้ำขาบวม ยืนนานก็ไม่ให้ปวดขานี่ก็ดี นี่กันลื่นด้วย
มีไฟฉายด้วย
เออ มาไปเดินมาเดินมาก้าวขามา มามาถ้าไม่มีก็ข้ามนะ จะตัดซิกแซกก็ได้
หนาวหนาว
ดี เดินมา เดินมา หมดยัง เสร็จยัง เสร็จแล้วมายืนข้างหลัง ตรงนี้ เอายกผมขึ้นแถวที่หนึ่งแนวขวางเนี่ยยกขึ้น ยกขึ้นเลย เอา ตัดเลยตัดซิกแซก ยาวไปตัดอีกตัดเอาอีก เออ อ่าไปแถวที่สอง จับหวียังไงอ่ะลืมหมดแล้ว
ฮะ
หวีไปทางขวาก่อนนะหวีไปทางขวานิ้ววิ่งตามจำได้ไหมเนี่ย หวีไปทางขวานิ้ววิ่งตามนิ้วซ้ายวิ่งตาม จับหวีเข้ายกคีบตัด นั่นมันแถวที่หนึ่งใช่ไหมนั่นตัดแถวที่สองดิ แถวที่สองอยู่ไหน
แถวนี้
เออ หวีมา เราซ้อมมาแล้วนะ นั่นแหละ อืมเราซ้อมมาแล้ว เออนั่นแหละ ไป ไปแถวที่อะไร
แถวที่สาม
ก็ปล่อยแถวที่สองดินั่นแหละ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้ไม่ใช่นิ้วกลางนิ้วโป้งกับนิ้วชี้ นั่นแหละ ตัด ยาวไปตัดออกอีก เออนั่นแหละ ไปแถวที่สี่ตัด หวีนำไปก่อนเออนั่นแหละนิ้ววิ่งตามบีบยกตัดเลย
กุญแจมา
เออนั่นแหละดี เอาเช็คทีนี้เช็คแนวอะไร เช็คแนวนอน
แนวนอน
มายืนตรงนี้ ตัดแนวขวางใช่ไหมเมื่อกี้เช็คแนวนอนยกขึ้นมาตรงกลาง center เนี่ย หวีเข้าหวีออกคีบตัดยกขึ้นมาเช็คดูดิ ว่าที่เราตัดสี่แถวแนวขวางมันหมดไหมใช่ไหม หวีคีบยกขึ้นดู เล็มนิดนึงซิกแซก ตัดหลังมือได้ไหม
อย่างเงี้ยเหรอ
เออตัดหงายมือตัดนั่นแหละ มันเท่มันเท่มันเท่ไปถึงสมุทรปราการนู่นน่ะ มันดูเหมือนมืออาชีพหน่อย นี่นะเอาทีนี้แสกกลาง แสกกลางทีนี้เราก็ตัดหมุน นี่ไปตัดหมุนจากฝั่งนู้นมา ตามเข็มนาฬิกามา แนวตั้งใช่ไหม นั่นแหละแนวตั้งแถวที่หนึ่ง ยกขึ้น ดี นั่นแหละ สามนิ้วเอานิ้วอะไรนิ้วนิ้วก้อยเข้าไปด้วยเอาตัดเลย ตัดซิกแซก ตัด ธรรมดาตัดธรรมดาคว่ำมือตัดธรรมดาเออนั่นแหละ
โอเคค่ะ
เอาไปแถวที่สอง นี่เสียดายอีก
มันไม่หมดอ่ะ
เอาเอาไปตัดไปตัดไป ไปตัดไปแถวที่สอง หวีนำไปนิ้ววิ่งตามโค้งนิ้วตามรูปศีรษะ นั่นแหละ ตัดเลย อ่าทีนี้ถอยหลังไป อ่าถอยหลังไปกล้องเดินมา มาแถวที่สามใช่ไหม นั่นแหละ
ตัดผมไหมคะตัดผมฟรีค่ะ
เออ
คะ
เออดี นั่นแหละเร่งมือตัดให้ไวขึ้น เร่งกรรไกรสับกรรไกรให้ไวขึ้นมานั่นแหละเดินไป
โอ้นั้นมันการมันขายเครื่องทีดีฝาขาวไว้ตัวสวยๆนะ
เดินไป นั่นแหละ ดีหมุนไป
ไอ้ห่าแม่งก็ไม่จ้างผมติดจ้างแต่เปลติดตั้งห้าร้อยผมสองร้อยมันก็ติดด้วยมันแล้วก็ว่า
แถวที่เท่าไหร่
นะคะ
แถวที่เท่าไหร่คะ
ก็เต็ม
สี่ค่ะ
เอออย่าใจลอยนะ เรากำลังตัดผมรองทรงสูงอยู่กำลังซอยผม
ก็ต่อสายต่ออะไรก็เครื่องป้าแรกเป้งอ่ะขายไป
อย่าคิดเรื่องอื่นอย่าสั้น
เครื่องเกียร์นะ
โค้งนิ้วหน่อย
สวย
ตรงนี้
นั่นแหละตัด
เครื่องทีดีฝาขาวอ่ะ
อย่าสั้นอย่าสั้น
เยอะไม่มีอะไรเลยไม่รู้มันมาจากการทางไหนผม
เฮ้ยจอยมาเหรอวันนี้ อ๋อแล้วพี่วันมาไหมเนี่ย อ๋อจอยมาคนเดียว เอาละ อ่ะตัดไปหมุนไปเรื่อย ไปตามไปครับตามไป ประมาณนี้ครับมุมกล้องครับ เออให้เขาเห็นด้วยนั่นแหละหมุนไปเรื่อย หมุนไปจะตลอดแนวใช่ไหมสุดเลย มันจะกี่แถวก็ว่ากันไป ไม่ใช่นิ้วเดียวนะจะฟิวต้องสามนิ้วนะ ถ้าฝั่งนี้เธอถ้าเธอเอาเธอถ้าตัดเหลือนิ้วเดียวฝั่งนี้สามนิ้วเท่ากับฝั่งนี้สั้นนะ
เขาก็เพี้ยนนั่นเขาก็เพี้ยนกัน อะไรกันไม่งง
ตัดเลย
ไอ้พอดีเห็นน้องไม้โทรมาบอก
นั่นแหละ อ่าให้สุดแถว
หายไปนานนะแต่ติดเรามีน้อยมาก
หวีเข้าหวีออกหวีออกมาด้วย
ไปแซมก็ไม่เคยเรียกเราใช้อายุ
คีบ นั่นแหละเอานิ้วก้อยลงไปหน่อยสามนิ้วใช่ไหมเนี่ยหนึ่งสองสามเนี่ยแล้วก็ตัดที่เหลือก็ตัดเลย เออ
เป็น
เอา
เฮ้ยเอามาเออ
หวีเสยมาหลังบ้าน
ข่าวมัน
เอา
ได้ไงเนาะงั้นปกติเอ
เอาฟันปลามา
มาบอกมาได้ไง
ฟันปลามาสับไปปลายบางนิดนึง
ไปอะไรกันมาตอนนี้ก็สองเที่ยวแล้ว
เดี๋ยว
ไม่ได้คิดอะไร
ก่อน ฟันปลาสับเลย
เออเออไปซื้อรถเฟอร์เยอะรถตีตองอะไรสักอย่าง
มา หนึ่งสองสามพลิกหวีลงหนึ่งสองสามพลิกหวีลง หนึ่งสองสามพลิกหวีลง
ตอนหลังๆก็เห็นมันมาเหมาของเหมาในตาร์ในตาร์บ้านฝาตองไปเรื่อย ก็เหมือนกับแบบคุยกันแต่ก็ยังไม่มีอะไรยังไม่ได้สนิทที่เชื่ออยู่ฝาตอนก็ใส่
ขึ้นหวีขึ้น พลิกหวีลง เออนั่นแหละเอาไปสับตั้งแต่นี่ตั้งแต่นี่ขอบขอบหนาๆเนี่ย สับไปเลย ย่อขาลงหน่อยทีเออย่อขาลง
เคยลากเลยลากอยู่เที่ยวเดียว
เออนั่นแหละสับขึ้นไป
ของแจ็คของเที่ยว
พลิกหวีลงนั่นแหละไป
แค่นั้นเองแล้วส่วนใหญ่ก็เจอกลางอากาศบ้างเอวันบ้างอะไรบ้าง
สับไป นั่นแหละไปเคลื่อนไปเรื่อย อย่าอย่าลึกอย่าลึกมากอย่าลึกมากไปปลายนิดเดียว
ไปไปนิดเดียว
ไปปลายนิดเดียวปลายผมมันนิดเดียว
เนี่ย
เออแค่นี้ก็จะหมดหัวอยู่แล้วเธอเอาไป นั่นแหละไป
พูดอย่างนี้เดียวเดี๋ยว
เออเคลื่อนขึ้นไปเลยเคลื่อนขึ้นไปเลยเนี่ย
เนี่ยเหรอ
สับไปเลยเคลื่อนไป
เอาไอ้ตัวหนองเจ้ามาให้
นั่นแหละพลิกหวีลง
เจ้า
เอาเอาปัตเตอร์เลียนมาดิ เอาหวีสับข้างบนด้วย ข้างบนเนี่ยสับเลยไปยืนนู่น สับมาเลย ยกขึ้นมาแล้วสับเลย
ได้หลักๆก็ได้อย่างตัว
อย่างนี้
ไปไป
หน้าไอ้รถนั่นน่ะ
นั่นแหละสับขึ้นมา สับมาเลยสี่แถวใช่ไหม เอาพอพอแล้ว มามาดูนี่ผมจะแก้งานให้ดูดูนะ ขอบมันไม่สวยมันยังเป็นปีกอยู่ใช่ไหม แต่ได้แค่นี้ก็โอเคแล้วแหละ สี่วันห้าวัน ใครเขาทำได้เหมือนเธอไม่มีนะ น้อยมากตรงเนี้ย ตวัดขึ้น ตรงนี้มันดำๆอยู่ใช่ไหมเนี่ย ให้หวีสไลด์ขึ้นเลย ดำๆใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ลอยๆปาดออก ปาดออก เก็บสีผม เอาไปดูดิคิวต่อไปใครไปไปตามหาลูกค้าดิ ไปไล่ชื่อดิ ชื่อของใคร
หนูอ่านไม่ออกอ่ะเขาเขียนไหม เขาเขียนบัตรไว้อ่ะ
มามาดูผมจะได้
อืม หนูไม่รู้อ่ะ
ก็ต่อพวกนี้มันก็ต่อสดๆอยู่แล้ว
แต่คุณคุณน้านั่งก่อนก็ได้ค่ะ
อันตรายนะมันกระดกไว้น่ะ
มาดูมาดูต่อ เป็นชื่อทรงอะไรเนี่ย
รองทรงสูงค่ะ
ขายแบบไหน
ไถแบบนวลเกินธรรมชาติไม่ขาว
อืมทุยสูงนะ ใช่ไหมทุยสูงใช่ไหมเนี่ย
ค่ะ
อืม เอาละสวยแล้ว ปัดเสร็จผมออก วันนี้ขออวยพรให้
โทษนะคะ
ช่าง
ขอบคุณนะคะคุณน้า
ฟิวสมุทรปราการตัดผมเก่งวันเก่งคืนนะเฮงๆรวยๆเป็นผู้ประกอบการเป็นเจ้าของร้านที่ดี นะครับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับบ้านปลอดภัย
คุณน้าหลับตาให้หนูนิดนึงนะหนูขอตัดผมเลยนะคะ
มาเรียนตัดผมได้ห้าวันนี่แหละ หกวัน ก็ถือว่าทำได้ดีนะ ก็มีความเข้าใจอายุยังน้อยอายุยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดเอง นะครับปีหน้าก็บรรลุนิติภาวะ ก็ขอบคุณนะครับคุณลุงที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอด้วย ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะลุงนะ วันหน้ามาเป็นนายแบบให้นักเรียนลูกศิษย์อีกนะครับอยากจะเรียนตัดผม สอบถามรายละเอียดเข้ามาได้ครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ อีกเบอร์ครับศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 รับสอนตัดผมตัวต่อตัวนะสอนเฉพาะ ตัวต่อตัวนะครับสอนฟรีเฉพาะใน YouTube นะนะครับ ถ้าดูเอานะ ต้องฝึกฝนกันอย่างเข้มข้นเข้มงวด เข้มข้นนะ พลาดไม่ได้เลยเผลอไม่ได้นะครับ ต้องจับมือตัดจับมือสอนกัน ขอฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
ค่ะ